ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนทำเงินสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับขั้นตอนการถอนเงินให้ด้วยนะว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าบัญชี Truemoney Wallet จริงหรือเปล่าใครสนใจดูในคลิปนี้ก่อนได้เลยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยมันดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็เข้ามาที่ Play Store จากนั้นพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้จะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นมาให้นะครับสามารถค้นหาตามชื่อได้เลยสำหรับแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน Truemoney Wallet นะครับแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า StarCoin นะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่เสียเงินในการดาวน์โหลดนะครับสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีขั้นตอนวิธีการสมัครก็อยู่ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยเนาะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่1เลยในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับถ้าเรายังไม่เข้าใจในส่วนของวิธีการถอนสามารถดูด้านล่างคลิปเพิ่มได้เนาะจะมีวิธีการถอนเงินแนบไว้ให้ด้วยนั่นเองหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนว่าต้องทำตรงไหนใช้งานอย่างไรแล้วก็ถอนเงินเข้า wallet ตรงไหนนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูที่1นะครับคำว่าบ้านนะครับหรือว่า home เนาะในหน้าแรกนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคะแนนเหรียญทองของเราที่อยู่ที่ด้านบนซ้ายมือมีการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet ตามรูปเลยนะครับและการถอนเงินนะครับก็จะเริ่มต้นที่10 บาทนะครับ20 50 200 500นะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำแล้วก็ถอนได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนหรือการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจแอปนี้ไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงินนะครับขอแค่เรานะครับมีคะแนนเหรียญทองให้ครบตามจำนวนไม่ว่าจะเป็น10 บาท20 บาท50 บาท200 500เนี่ยเราทำแล้วก็ถอนได้เลยนะครับวิธีการถอนเงินก็ง่ายๆนะครับกดเข้าไปตามรายการที่เราต้องการถอนหรือว่าทำยอดคะแนนครบแล้วนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมมี 10,000 คะแนนนะครับผมก็จะกดไปที่50 บาทจากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ wallet ในการรับเงินได้เลยสำหรับใครที่ไม่เข้าใจวิธีการถอนเงินด้านล่างเนี่ยมีวิธีการกรอกข้อมูลไว้ให้นะครับถ้าเราเคยถอนแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปกรอกซ้ำอีกรอบเนาะแล้วก็กดถอนได้เลยกดยืนยันได้เลยนะโอเคนะครับได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน50 บาทตอนนี้เนี่ยคะแนนมันยังเหลือถอนได้อีก20เนาะก็กดถอน20 บาทไปอีกครั้งหนึ่งนะครับกดยืนยันนะครับเงินจะเข้าภายในระยะเวลานะครับ24 ชั่วโมงนะครับหรือว่าไม่เกิน1นาทีนะจากที่ผมเคยถอนมาเนี่ยเงินเข้าทันทีนะครับถ้าเราไม่ชัวร์ว่าเราถอนไปแล้วหรือยังเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของประวัติการเงินของเรานะครับเป็นการถอนเงินเนาะเราสามารถเข้ามาดูตรงนี้เพิ่มได้นะครับอันนี้คือยอดล่าสุดนะครับ2รายการนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่กดดูได้นะครับมันก็จะแจ้งเวลาการถอนเงินของเรานะครับจริงๆเนี่ยยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าแล้วนะทุกคนตรงนี้นะครับก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับสำหรับการถอนเงินเมื่อกี้นะครับจำนวน 70 บาทที่กดถอนไปเนาะกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับตามหลักฐานตรงนี้นะครับใครสนใจในการทำก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนการเล่นนะครับทำอย่างไรเนาะตรงนี้นะครับก็จะมีแท็บเมนูนะครับเลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะครับเริ่มจากเล่นเพื่อสร้างรายได้ตรงรูปจอยเกมกดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดในการติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำในส่วนของภารกิจนะครับในการรับคะแนนเพิ่มขึ้นเราสามารถเลือกตัวเกมดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับหน้านี้นะครับต่อมานะครับก็จะมีตัวเกมต่างๆนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ200คะแนน400คะแนนนะครับอันนี้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้วิธีการดูนะครับกดไปที่รูปสามเหลี่ยมนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเปิดแอปนี้เริ่มเล่นเกมข้อควรระวังนะครับก็คือผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นเนาะก็ใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถดาวน์โหลดซ้ำเพิ่มเติมได้นะครับต้องเป็นคนใหม่เนาะเราสามารถติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยสำหรับเกมต่างๆที่มันขึ้นตรงหน้านี้ในการทำภารกิจนะครับและก็ยังมีในส่วนของการรับเงิน70 บาททุกวันนะครับ70 บาททุกวันเนี่ยก็คือเราจะต้องทำภารกิจนะครับให้ครบยอดเงินตามที่เขากำหนดก็คือ70 บาทนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันให้ยอดเงินเรามาอยู่ที่ 66 บาทจุด563 สตางค์แล้วก็กดดีนะครับในการกดรับเนาะในการทำตรงนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือเรากดถอนเงินนะครับแล้วก็กดแชร์ลงกลุ่มรับเงินสดเพิ่มอีก2ครั้งนะแล้วก็กดแชร์นะครับแล้วเราก็จะได้รับเงินเพิ่มนะครับผมแชร์ไปช่องทางไหนก็ได้นะพอเรากดแชร์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะบวกนะครับ 0.714 สตางค์นะครับก็กดแชร์ให้ครบ2ครั้งก่อนนะครับผมพอครบ2ครั้งแล้วเนี่ยมันก็จะได้รับเงินมาที่ 68 บาทจุด10นะครับจากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการแชร์ให้เพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับรางวัลเงินสดก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองถ้าเราอยากจะรับเงิน70 บาททุกวันตรงนี้เนี่ยเราจะต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเท่านั้นถึงจะได้เงินครบ70 บาทนะครับอันนี้เราต้องทำภารกิจการเชิญเพื่อนเนาะต่อไปนะครับ MM นะครับก็คือเว็บไซต์ในการทำคะแนนเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาในส่วนของคะแนนเหรียญทองเนาะก็จะมีตัวเกมตัวแอปต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งในการทำภารกิจได้ใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยก็ควรที่จะลองดาวน์โหลดตรงนี้ดูนะครับในการเข้าเล่นนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มขึ้นเนาะก็จะมีหลากหลายเกมให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับก็ควรที่จะเลือกตัวเกมที่เหมาะในการเล่นและกันนะครับต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือเว็บไซต์ของ CPX Research นะครับก็คือการทำในส่วนของแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามในการรับคะแนนเพิ่มเติมเราสามารถเลือกดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะในการรับคะแนนนะครับก็อยู่ที่เราเองว่าเราจะทำหรือเปล่าในส่วนของแบบสำรวจเนาะบางคนอาจจะไม่ชอบเนาะบางคนอาจจะชอบในการเล่นเกมมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับที่มีชื่อว่า Time War ก็จะทำเกี่ยวกับการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามดาวน์โหลดแอปคลิกเว็บไซต์โฆษณาก็สามารถเข้าสู่ระบบผ่าน Google ได้เลยนะครับง่ายๆนะต่อไปนะครับก็เป็นแอปเพิ่มเติมเพื่อรับรางวัลเงินสดนะครับก็อันนี้แอปที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับอันนี้เคยรีวิวไปหลายครั้งอยู่นะครับสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเราเลื่อนมาดูที่ประวัติการเงินอีกรอบนะสถานะนะครับในการแลกเงินของเราเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนเป็น ได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนการเชิญนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ถ้าอยากว่าอยากให้มีคะแนนมากขึ้นนะครับ ก็สามารถทำตรงนี้ได้ กดเชิญทันทีนะครับ แล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถแนะนำต่อได้นะครับ วิธีการหารายได้นะครับ 100 คะแนนต่อ 1 คนเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับแนะนำเพื่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เขากรอกรหัสโค้ดกรอกรหัสอ้างอิง แล้วก็ทำอย่างน้อยให้ได้รับ 1 คะแนน แล้วเราก็จะได้รับที่ 100 คะแนนเหรียญทองนั่นเอง และเราก็รับได้อีก 30% ของเพื่อนนะครับ ก็คือรับได้ไม่จำกัด และก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ สามารถทำเพิ่มเติมได้สำหรับการเชิญเพื่อนเนาะ ทั้งหมดของแอป StarCoin นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การจ่ายเงินก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับทำฟรีถอนเงินได้จริง ใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ